ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงาน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะ และเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ นางสาววิภารัตน์ ขาวสุข ตำแหน่ง ครูวิทยฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนนครนนท์วิทยา 5 ทานสำริด สังกัดสำนักงานการศึกษา เทศบาลนครนนทบุรี อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี ข้อมูลทั่วไป นางสาววิภารัตน์ ขาวสุข คุณวุฒิ ครุศาสตรบัณฑิต เอกการศึกษาปฐมวัย ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการ เลขที่ตำแหน่ง 241072 รับเงินเดือนอันดับคศ2 ขั้นเงินเดือน 24,340 บาท สถานศึกษา โรงเรียนนครนนท์วิทยา 5 ทานสำริด สังกัดสำนักงานการศึกษา เทศบาลนครนนทบุรี อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี ระดับการศึกษา ปีพุทธศักราช 2545 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนนนทบุรีพิทยาคม ปีพุทธศักราช 2550 ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช 2555 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนนครนนท์วิทยา 5 ทานสำริด เทศบาลนครนนทบุรี ปีพุทธศักราช 2556 ตำแหน่งครู อันดับคศ1 โรงเรียนนครนนท์วิทยา 5 ทานสำริด เทศบาลนครนนทบุรี ปีพุทธศักราช 2563 จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนนครนนท์วิทยา 5 ทานสำริด เทศบาลนครนนทบุรี การประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ 1.1 การสร้าง และหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้มีการพัฒนาตนเอง มีความรู้ความเข้าใจ ในการพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และนำไปใช้จัดทำแผนการจัดประสบการณ์ และหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีการปรับปรุง ประยุกต์หลักสูตร และหน่วยการเรียนรู้ และสร้างองค์ความรู้ใหม่ ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน ท้องถิ่น และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ตัวชี้วัดที่ 1.2 การจัดการเรียนรู้ 1. การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยวิธีการที่ปฏิบัติ สอดคล้องกับธรรมชาติของสาระการเรียนรู้อย่างหลากหลาย และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง มีการประเมินผลการใช้หน่วยการเรียนรู้ และนำผลการประเมินมาปรับปรุง พัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น 2. การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ที่สอดคล้องกับการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ธรรมชาติของผู้เรียน และบริบทของสถานศึกษา และท้องถิ่น มีองค์ประกอบครบถ้วน ตามรูปแบบที่สถานศึกษากำหนด สามารถนำไปใช้ได้จริง มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดกิจกรรมด้วยวิธีการปฏิบัติที่สร้างสรรค์อย่างหลากหลาย สอดคล้องกับธรรมชาติของผู้เรียน และมีการบันทึกหลังการสอนที่สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ และนำผลมาปรับประยุกต์แผนการจัดประสบการณ์ ให้มีคุณภาพสูงขึ้น 3. กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบ เทคนิค และวิธีการที่เน้นวิธีการปฏิบัติ มีความหลากหลาย มีการใช้สื่อนวัตกรรม โดยการออกแบบสร้างสื่อการสอนที่หลากหลาย นำมาใช้ในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ได้จริง จัดกิจกรรมส่งเสริมการใช้แหล่งเรียนรู้ มีการใช้สื่อ เทคโนโลยี เข้ามาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผล ตามแผนการจัดประสบการณ์ที่สอดคล้องกับมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สอดคล้องกับธรรมชาติของผู้เรียน และสาระการเรียนรู้ และประสบการณ์สำคัญ 4. คุณภาพผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้มีทักษะในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ ตามเกณฑ์ที่สถานศึกษา มีความสามารถในการคิดจำแนกแยกแยะ ใคร่ครวญ ไตร่ตรอง พิจารณาอย่างรอบคอบ โดยใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจ มีการอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี สารสนเทศ และการสื่อสาร เพื่อการพัฒนาตนเอง มีความรู้ ทักษะพื้นฐานในการจัดการ เจตคติที่ดี พร้อมที่จะศึกษาในระดับชั้นที่สูงขึ้น และมีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้มีพัฒนาการทางด้านอารมณ์ ร่างกาย จิตใจ สังคม และสติปัญญา เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด 1.3 การสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้มีการสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ นำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระ มาตรฐานและจุดประสงค์การเรียนรู้ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นผู้นำด้านการสร้าง และการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา 1.4 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าสร้างเครื่องมือ และประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย เหมาะสม สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง และเป็นแบบอย่างที่ดี ให้คำปรึกษา และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านการวัดและประเมินผล แก่เพื่อนร่วมวิชาชีพ 1.5 การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าใช้กระบวนการวิจัย หรือดำเนินการวิจัยในการสร้างองค์ความรู้ใหม่ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้วิธีการที่ถูกต้อง เหมาะสมกับสภาพปัญหา และความต้องการจำเป็น การประเมินผลที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ตัวชี้วัดที่ 2.1 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าเปิดโอกาสให้ผู้เรียน และผู้ที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ ในการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความปลอดภัย และมีความสุข ส่งเสริมให้ผู้เรียน เกิดกระบวนการคิด มีทักษะชีวิต และทักษะการทำงาน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียน มีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีค่านิยมที่ดีงาม ปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เสริมแรงให้ผู้เรียน มีความมั่นใจในการพัฒนาตนเอง เต็มตามศักยภาพ เกิดแรงบันดาลใจ ตัวชี้วัดที่ 2.2 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้า รวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ สังเคราะห์ จัดทำ และใช้สารสนเทศของผู้เรียน ในระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการเข้าร่วมโครงการ และกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ โดยวิธีการที่หลากหลาย ในการดูแลช่วยเหลือ และจัดกิจกรรมส่งเสริม ป้องกัน และแก้ปัญหาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ 2.3 การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน หรือประจำวิชา ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน หรือประจำวิชา อย่างเป็นระบบ ถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน และข้าพเจ้าใช้สารสนเทศในการเสริมสร้าง และพัฒนาผู้เรียน การประเมินผลที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ประจำปีการศึกษา 2563 ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ 3.1 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าจัดทำแผนพัฒนาตนเองที่สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงาน ความต้องการจำเป็น หรือตามแผนกลยุทธ์ของหน่วยงาน การศึกษา หรือส่วนราชการต้นสังกัด ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองตามแผนอยู่เสมอ มีการนำความรู้ ความสามารถ และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน และมีการสร้างองค์ความรู้ใหม่ ที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการพัฒนาตนเอง 3.2 การพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และนำองค์ความรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ ขอขอบพระคุณค่ะ